สวัสดีเจ้าเจ้าอทิตาธร วันไชยธนวงศ์นายกนกค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายวันนี้นกมาลงพื้นที่นะคะเพื่อที่จะมาช่วยกันกับพ่อแม่พี่น้องนะคะในเขตเทศบาลตำบลแม่สายมิตรภาพนะคะและอันนี้คือฝั่งนี้แม่สายมิตรภาพและแห่งฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเทศบาลตำบลแม่สายวันนี้ เหตุที่เราจะต้องมาเพราะว่าเมื่อปีที่ผ่านมานะเจ้าเกิดน้ำท่วมหนักนะคะไหลเข้ามาสร้างความเสียหายให้กับในพื้นที่ในหมู่บ้านโดยไล่มาตั้งแต่นู่นเลยค่ะตั้งแต่แม่น้ำสายมาสายลมจอยนะคะไม้ลุงขนนะคะเกาะทรายนะคะไล่มาเหมืองแดงแล้วก็มาสิ้นสุดมาที่บ้านนี้ค่ะบ้านปิยพรนะคะซึ่งที่นี่ชุมชนเนี่ยได้รับความเสียหายอย่างมากมายนะเจ้าสำหรับในพื้นที่ด้านด้านซ้ายเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นบ้านบ้านของคนประมาณกว่า สองพัน สองพัน กว่าหลังคาเนาะนะคะที่ได้รับผลกระทบวันนี้เราจึงได้อันดับแรกค่ะฝนยังบัตันมาเตื้อนะคะจะเห็นว่าน้ำบริเวณคลองชลประทานเนี่ยที่มีการระบายน้ำมาณจุดนี้เนี่ยเริ่มเต็มตลิ่งละคราวนี้ปัญหาก็คือว่าเราก็กังวลว่าถ้าฝนลงมามากมากขึ้นเพิ่มเติมเข้ามามากขึ้นเนี่ย สถานการณ์อย่างปีที่แล้วที่เกิดขึ้นเนี่ยที่สร้างความเสียหายให้กับคนในชุมชนเนี่ยอันนี้มากมายแน่นอนจึงได้ร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะสำหรับในส่วนของทางเทศบาลนะคะโดยท่านนายกอุบลนะเจ้าก็ได้ประสานงานมา นายกเอนะเจ้านายกชัยยนต์ศรีสมุทรนะคะก็ได้มีการประสานงานมาร่วมกันกับอบจเจียงไฮ้แล้วก็ในพื้นที่นะเจ้าป้าหลวงบ้านนะคะบ้านปิยพรนะเจ้าก็แล้วก็นำพาพี่น้องประชาชนวันนี้เรามาทำตักทรายนะคะเข้าไว้ในกระสอบเพื่อทำเป็นแนวผนังผนังกั้นน้ำแต่จริงๆแล้วเนี่ยการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนเนี่ยคงจะต้องได้ร่วมไม้ร่วมมือกันกับทางชลประทานนะคะแล้วก็ในส่วนของเทศบาลทั้งสองเทศบาลและอบจเดี๋ยวเราจะมานั่งอู้กันแหมครั้งหนึ่งโดยอบจหลังจากนี้เจ้าจะส่งในส่วนของสำนักช่างนะคะแล้วก็ป้องกันนะคะที่จะลงมาแล้วก็มาเดินสำรวจตลอดเส้นทางเนี่ยเจ้าว่าเราจะหาทางในการป้องกันนะคะเพื่อ บรรเทาเหตุหรือเพื่อไม่ให้เหตุในเรื่องของน้ำที่จะทะลักเข้ามาท่วมเรือกสวนไร่นาหรือบ้านของคนเนี่ยได้อย่างไร นะคะแน่นอนค่ะและสิ่งที่เห็นนอกเหนือจากนี้บ้านนี้นะคะมีต้นทุนที่ดีมากคลองเนี่ยถ้าทำให้ดีนะคะมันจะบอกมาเกิดความเสียหายแต่มันจะนำมาซึ่งการสร้างรายได้และการท่องเที่ยวที่นี่สามารถทำเรื่องของคลองสวยน้ำใสได้นะคะถ้าหมู่เฮามาช่วยกันแล้วจะทำให้หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านแห่งการท่องเที่ยวแล้วนำมาซึ่งรายได้แล้วก็แก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืนตัวเจ้านะคะสามารถติดต่ออ่าเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยในส่วนของในโซเชียลเนี่ยสามารถประสานงานนะคะแจ้งเข้ามาในเว็บไซต์องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะคะสามารถแจ้งเข้ามาในเว็บไซต์แล้วก็ ใน ในส่วนของ Facebook นะคะ Facebook อบจ.เชียงรายและก็ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์นะคะซึ่งเดี๋ยวจะลงให้กับทุกท่านทราบว่าสามารถโทรมาในกรณีเกิดเหตุต่างๆนะคะแจ้งเข้ามาที่อบจ.เชียงรายของเราเรามีกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยไว้นะคะเปิดไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อที่จะได้รับฟังเหตุและก็ข่าวต่างๆในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดเชียงรายค่ะ